สวัสดีค่ะทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าเชื่อไหมคะว่าลูกปลาเคยมีสิวที่หลังสิวที่หน้าอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้นะคะไม่มีสิวแล้วค่ะ ผิวคือเรียบเนียนเหมือนไม่เคยเกิดสิวที่หน้าอกมาก่อนเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสิวที่หน้าอกนะคะ เกิดแล้วรักษายากมากรักษาหายยากมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้ผิวเรียบเนียนแบบนี้นะคะ ลูกปลานะคะ มีเคล็ดลับที่อยากจะมาบอกต่อค่ะทุกคน นั่นก็คือนี่เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มนะคะ ที่ปราบเชื้อสิวปราบสิวได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ใช้มานะคะแนะนำหลายคนไปหมดแล้วนะบอกได้เลยว่าตัวนี้ปลอดภัยมีอย.รองรับเรียบร้อยนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะ สารสกัดเด่นๆของเขาเลยนะคะ ทุกคนก็คือมีสารสกัดจากน้ำมันกัญชงค่ะนี่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ให้ดูกันด้วยค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่า THE BODYNIC ตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มปราบสิวที่หลังและที่หน้าอกได้ดีมากๆค่ะ เป็นสูตรออร์แกนิกนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายคือใช้ได้แน่นอนเลยค่ะ อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยนะ บอกได้เลยค่ะว่าตัวนี้นะคะเขาช่วยลดการอักเสบของสิว ลดรอยแดงจากสิว ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะ และที่สำคัญค่ะยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าบำรุงเซลล์ผิวใหม่นะคะทุกคน
นี่ค่ะบอกได้เลยว่าใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เห็นผลไวลดการอักเสบของสิวนะคะ หรือว่าลดรอยแดงจากสิวฆ่าเชื้อสิวได้ดีมากๆ อันนี้ลูกปลาแนะนำเลยนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจต้องบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใช้แค่ขวดเดียวก็เห็นผลแล้วนะ ลูกปลาแนะนำเลยค่ะว่าต้องมีเลยนะ